คันปากอยากเล่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ติค่ะ
สวัสดี
พบกับเราอีกเช่นเคยนะคะสำหรับรายการคันปากอยากเล่าค่ะพี่ติขาวคือแบบอยากเล่าไหม
อยากเล่ามากเลย
อยากเล่ามากเลยใช่ไหมโอเคค่ะ
มีคำถามอะไรคะวันนี้
จัดเต็มแน่นอนเลยสำหรับคำถามนี้นะคะ ยอดฮิตยอดฮอตมากๆเลยนะคะสำหรับคำถามนี้ค่ะพี่ติค่ะจะเป็นคำถาม Good Cat ค่ะพี่ติขาสถานการณ์ Good Cat สีไหนพร้อมส่งมอบบ้างคะ
สำหรับ Good Cat นะคะ ตอนนี้สีที่พร้อมส่งมอบก็คือสีเขียวหลังคาขาวนะคะทำการจองเข้ามาได้เลย เรามีรถพร้อมส่งมอบ สถานการณ์สีอื่นๆนะคะ ตอนนี้ก็คือจัดสรรให้ตามคิวลูกค้าที่จองนะคะ
แล้วขอย้ำอีกทีนะคะสำหรับ Good Cat ที่เป็นรุ่นโปรเนี่ยเขียวหลังคาขาวคือเราพร้อมส่งมอบเลย ส่วนรุ่น Ultra เราก็พร้อมเช่นเดียวกัน ก็สามารถทำการจองแล้วก็รับคิวจัดสรรรอรับรถได้เลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ